สวัสดีครับ พบกันกับอีกคลิปนะครับ กับช่าง Maitree วอเตอร์ช็อป วันนี้มาติดตั้งนะครับ เครื่องกรองน้ำปั๊มแท้งนะครับ หน้างานที่ป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้บาดาลลูกค้าค่อนข้างจะน้ำจะแดงมากนะครับ นี่ครับ อันนี้น้ำบาดาลนะครับ ทิ้งไว้สองคืนครับ จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เหลืองนะครับ บาดาลเจาะไปประมาณร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับ อันนี้บาดาลเจาะมาแล้วสิบกว่าปีแล้วครับ อันนี้ช่างกำลัง เติมสารนะครับ เราจะใช้ถังไฟเบอร์นะครับ ขนาดสิบหกนิ้วนะครับ หรือสารกรองประมาณร้อยห้าสิบลิตรนะครับ โดยใช้แมงกานีสเจ็ดสิบห้าลิตรนะครับ ครับ แซดแม็กนะครับซีโอไลท์นะครับเครื่องสารซีโอไลท์นะครับเพื่อล้างออกง่ายๆนะครับ แล้วก็หินกรองทรายกรองนะครับ อย่างละยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็คาร์บอนไอดีหกร้อยนะครับ นะครับ นี่ ช่างกำลังเติมสารนะครับ เราจะน้ำเข้านะครับ แท้งน้ำดิบนะครับ โดยใช้ ชั้นอากาศนะครับหรือ aerator ก่อนนะครับ เพื่อเติมอากาศให้น้ำนะครับ ค่อนข้างจะมีกลิ่นนะครับ สนิมนะครับ ขนาด สองพัน ลิตรนะครับ แล้วก็จะใช้ปั๊มห้อยโข่งนะครับ อัดเข้ากรองนะครับ ขนาดครึ่งแรงนะครับ นะครับ เราจะใช้ปั๊มใหญ่ แรงๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำจะผ่านเร็วและทำให้น้ำไม่สะอาดครับ จากนั้นก็จะมาเก็บไว้ที่แท้ง อีก สองพัน ลิตรนะครับ เป็นน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้ปั๊ม ฮิตาชิสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับดูดส่งเข้าบ้านลูกค้านะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เครื่องกรองน้ำบาดาลนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำนะครับ ก่อนกรองแล้วก็หลังกรองนะครับ อันนี้เป็นตู้ control ของ submerse นะครับ magnetic overload นะครับ อันนี้ปั๊ม ปั๊มไม่โข่งนะครับ จะดูดจากแท้งน้ำดิบครับ เข้าเครื่องกรองนะครับ เราใช้หัวโต้นะครับในการล้างนะครับ อันนี้นะครับ มีปั๊มอัตโนมัตินะครับคุมด้วยลูกลอยนะครับ เก็บไว้ในแท้งน้ำสะอาดครับ อันนี้ปั๊มดูดเข้าบ้านนะครับ ขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ปั๊มฮิตาชินะครับ ผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ บริษัท Water Shop and Solar Cell นะครับ ยินดีให้คำบริการและคำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ